ขอเรียนเชิญสาธุชนและศิษยานุศิษย์ทุกท่านมาร่วมกันเขียนแผ่นทองลงจารึกไว้ เพื่อร่วมพิธีเททองหล่อในปีหน้า อีกวาระหนึ่งเดี๋ยวจะมีการแจ้งว่าวันเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนไหน ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านมาร่วมกันลงชื่อแผ่นทองที่ศาลเจ้านาจาสาไทจื้อปากน้ำถนนท้ายบ้าน ซอย 17 มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ขอเชิญทุกท่าน ขอบคุณครับ